เที่ยงนี้พรก็ได้เป็นเมนูแซ่บๆ ฮ้อนๆ ของเฮาคือเก่าละจ้า ก็เป็นแกงหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้นี่พรก็เอามาแต่บ้านย่าไอ้จ้อยตามือพุ้น พรก็เอามาต้มให้เพิ่นจืดแล้วเด้อจ้า แล้วก็ใส่ตู้เย็นค่ะ ถนอมอาหาร ฮอดยามสิกินสิเฮ็ด พรก็เอามาอุ่นให้เพิ่นฮ้อนแหน่จักหน่อย แล้วก็มาล้างน้ำเปล่าจ้า แล้วก็มาทำการแกงกันเลยจ้า ใส่น้ำยานางลงไป ใส่น้ำยานางลงไปแล้วก็ตามด้วยข้าวเบือค่ะ ข้าวเบือนี่ก็เฮ็ดมาจากข้าวเหนียวที่แช่น้ำให้เพิ่นอ่อนละจ้า บัดนี้ก็มาตำให้เพิ่นแตกละเอียด ที่เพิ่นเป็นน้ำจงร่วงนี่ก็เพราะว่าพรเอาน้ำยานางลงไปเฮ็ดลงไปคน เพิ่นก็จั่งบ่เป็นก้อน ก็สิคนสิตำให้เพิ่นแตกละเอียด แล้วก็มาเทลงใส่หม้อ เทลงหม้อแล้วก็ต้องคนอีกรอบเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่จับกันเป็นก้อน เวลาหม้อเพิ่นฮ้อน หม้อเพิ่นฟด คนให้ทั่ว ใส่น้ำยานางกับข้าวเบือลงไป ตามด้วยบักบวบละจ้า บักบวบพรก็ไปซื้อมาจากร้านคุณยายแพงค่ะ 10 บาทได้สามสี่หน่วยพุ้นน่ะ โอ้ย แกงลงไป <laughs> แล้วก็เป็นเห็ดละจ้า เห็ดอันนี้พรก็ลืมชื่อเพิ่นละ เป็นเห็ดดอกสีน้ำตาล เวลาเฮาเอามาซุปใส่กับดอกผักติ้ว เพิ่นเข้ากันคักเด้อจ้า รสชาติของเพิ่นเวลาซุปนี่ก็สิเป็นส้มๆ หยาบๆ จ้า ส่วนเห็ดนั่นหยาบนั่นนะ แต่ว่าอันส้มๆ นี่มาจากดอกผักติ้วดอก <laughs> ถามว่าแซ่บบ่ พรก็ว่ามันแซ่บไปอีกแบบ เอาหมากบวบกับเห็ดลงไปใส่แล้วก็สิโคเล่ให้เพิ่นเข้ากัน ถ้าบ่คนก็บ่ได้ละจ้า เดี๋ยวข้าวเบือเพิ่นสิติดหม้อนั่นนะ เวลาหม้อเพิ่นฮ้อน พรก็เลยต้องคนให้เพิ่นทั่วเพิ่นถึงกันนำแหน่จักหน่อยจ้า พรได้คนไปแล้วก็ปิดฝาหม้อรอปรุงเลยค่ะ ระหว่างที่พรรอให้หม้อน้ำเพิ่นเดือดเพิ่นฟด พรก็ไปหาต่อยบักหุ่งอยู่หลังเฮือน บักหุ่งนี่โอ้ย อยากสิบอกเลยจ้า ถ้าบ่ใส่ไม้ค้ำไว้ต้องเอนต้องล้มไปตะดนแล้วจ้า แต่ว่าอันนี้พ่อใหญ่ก็ได้เสริมขาเสริมเสาเพิ่นไปละ ก็เลยอยู่ยงคงกระพัน <laughs> ได้บักหุ่งมาแล้วก็มาล้างทำความสะอาด ฝานเปลือกเพิ่นออก ล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาทำการฝานด้วยมีดสองคมค่ะ มีดก็เป็นมีดคู่ใจของพร ฝานบักหุ่งแล้วแล้ว พรก็ได้มาเปิดฝาหม้อเบิ่งแกงหน่อไม้ก็เริ่มสุกไปแล้ว ก็สิเป็นบักบวบกับเห็ดละจ้า เพิ่นก็เริ่มสุกเริ่มอ่อน พรก็สิมาทำการปรุง เครื่องปรุงก็เหมือนเก่าเหมือนเดิมค่ะ ขาดบ่ได้ก็แม่นผงนัวผงนง ใส่ลงไปเลยค่ะ ครึ่งช้อนตวง แล้วก็ยายเพิ่นแหน่จักหน่อย เดี๋ยวเพิ่นสิบ่นัวทั่วถึง หยอดด้วยน้ำนัวละจ้า น้ำนัวน้ำนงของพรก็คือน้ำปลาร้า หยอดลงไปตามใจมักตามใจชอบไปเลยจ้า มักนัวหลายก็ใส่หลาย ใส่เครื่องปรุงไปแล้วก็คนแหน่จักหน่อย ให้เครื่องปรุงเพิ่นเข้ากัน แล้วก็ปิดฝาหม้อ รอให้เห็ดกับบักบวบเพิ่นสุก 100% ขณะที่พรรอให้แกงหน่อไม้พรสุกอยู่นี่ พรก็ไปหาบรรเลงตำบักหุ่งตำบักกอก ตำบักหุ่งนี่พรก็สิใส่บักพริกไปจักสามหน่วย ใส่หลายบ่ได้จ้า เดี๋ยวเพิ่นสิเผ็ด <laughs> หายามพรว่าเผ็ดๆ น่ะบ่ต้องมาเชื่อพรเด้อ พรก็ตั๋วไปจั่งซั้นล่ะ เพราะว่าพรกินเผ็ดบ่ได้ กินเผ็ดๆ ยามใดพรอยากสิบอกเลยจ้า แสบท้องบักคัก ขอบว่าท้องไส้พรจะแม่นบ่มักบักพริกคักซะ บางเทื่อเห็นเขาเจ้ากินเผ็ดๆ พรก็อยากลองกินอยู่เด้อจ้า พอแต่พรกินเข้าไปมันคือบ่คือเขาเจ้า พรว่าออกฮ้อนท้องออกฮ้อนไส้บักคักละจ้า ปานเอาน้ำฮ้อนมาลวก ก็เลยให้บักหุ่งเพิ่นเข้ากันแล้ว แล้วก็ขวดใส่ถ้วยใส่บ่วงไปละจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเสิร์ฟกันเลย ใส่ผ้าถาดผ้าขาวแล้ว แล้วก็ไปเบิ่งหม้อแกงหน่อไม้ละจ้า หม้อแกงหน่อไม้ของพรก็ได้สุกอัวรั่วเป็นตาแซ่บคือหยัง คนแหน่เล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยผัก ก็สิเป็นผักอีตู่กับผักขา ขาดบ่ได้ก็แม่นผักอีตู่กับผักขาเด้อ แกงหน่อไม้นี่เพิ่นจั่งหอมตบดังดีเป็นตาหน่าย พรเอาผักอีตู่เอาผักขาลงไปใส่แล้วก็โคเล่ให้เพิ่นถืกกับน้ำฮ้อน แล้วก็ปรุงหม้อ เอาถ้วยมาตักเสิร์ฟพ่อใหญ่ละจ้า ใส่ถ้วยใส่บ่วงไปแล้วก็เลยหาพาข้าวพาน้ำไปลงสีคือเก่าละจ้า วันนี้ก็หมานเหมือนเดิมค่ะ ก็ขอขอบคุณลูกค้าคือเก่าละจ้า ถ้าบ่มีลูกค้านี่พรก็บ่มีข้าวมีน้ำ บ่มีเงินมีคำให้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า พรได้หาพาข้าวพาน้ำมาแล้ว พรก็ได้เอิ้นพ่อใหญ่มากินนำกัน พ่อใหญ่น่ะก็เลยบอกว่าบ่กิน เพิ่นก็ได้บอกให้พรกินก่อนละจ้า เพราะว่ามันก็ตะเช้าอยู่เนาะ 5 โมงพะนะ เฮ็ดข้าวเที่ยงจั่งใดมาสู่กันกินตะเช้าตะเช้าแท้เพิ่นว่า พรก็เลยว่าพรก็ย้านพ่อใหญ่เพิ่นหิวข้าว ธรรมะแท้พรน่ะหิวข้าว มื้อเช้านี่บ่ได้กินข้าว เพราะว่าไปส่งลูกส่งเต้ากลับมาก็มาเฮ็ดนำเฮือนนำซาน ก็เลยสวยเลยบ่ได้เบิ่งเวลาไปจ้า เทื่อเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้วก็ปาไป 5 โมงเช้าพุ้นนะ พรกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว แล้วพรก็ได้ขอตัดภาพมาเป็นช่วงแลงเด้อจ้า ยามมื้อแลงลูกเต้าเขาพอเลิกโรงเรียนมาก็ได้มีออเดอร์มาส่งฮำลุงโจ้ละจ้า พากันมาส่งตากฝนตากฟ้ามาละจ้า เพราะว่าช่วงนี้ฝนดีเป็นตาหน่าย หม่องดอนตกหม่องดอนบ่ตกละจ้า อยู่ภูเฮาพันตก มาฮอดบ้านโจดพันฝนบ่ตก พรก็จักสินำฟ้าจั่งใด <laughs> มาฮอดโรงสีลุงโจ้ก็ได้พากันขนกระสอบฮำเรียงไว้ให้ลุงโจ้อย่างสวยงามละค่ะ ถ้าบ่เรียงสวยงามมันก็บ่เป็นระเบียบ ก็ได้ซอยกันคนละไม้คนละมือละจ้า อ้ายกับน้องเพิ่นนั่น ส่วนพ่อเพิ่นก็สิมาเรียงอยู่ตาราง ส่วนพรก็ได้ยืนให้กำลังใจละจ้า เชียร์กันบักคักแม่กับลูก <laughs> ค่ำมาดึกมาพรก็ได้มีนัดกับคุณหมอละจ้า พรก็ได้ไปหาคุณหมอ เพิ่นก็ได้นัดติดตามอาการของพรละจ้า ก็เป็นเกี่ยวกับมดลูก พรก็เลยยกของหนักหลายก็บ่ได้จ้า บางอันที่พอเฮ็ดได้พรก็เฮ็ด ก่อนสิไปหาคุณหมอพรก็ได้ซักประวัติ ชั่งน้ำหนอกน้ำหนัก วัดความดันกันละจ้า พอแต่พรเห็นตัวเลข โอ้ย ก็สะพอพอกินข้าวแซ่บ พรว่าซะมาขึ้นคักขึ้นแน่แท้น้ำหนักพร <laughs>